เอาแหละนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม StingyTheGame นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคน แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ใน map Blox Fruits นะครับทุกคน โอ้โห เนื่องจากว่าไม่ได้กลับมาเล่นนะฮะ ตอนนี้ผมได้กลับมาเล่นแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับลืมไปเลยนะครับ ตอนนี้ครับเลเวลอยู่ที่ 130 แล้วนะครับทุกคน โอ้โห ตอนแรกผมไปฟาร์มเกาะนี้แหละนะครับ เกาะมารินฟอร์นี่ไงทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกาะมารินฟอร์แล้วก็คือเกาะเลเวล 120 นั่นเอง ซึ่งมันจะมีบอสมีเลเวลอยู่ที่ 130นะทุกคน โอเค ตอนนี้เรามาใช้ผลไฟฟาร์มมาทุกคน โอเค นี่ตอนนี้เราใช้ผลไฟอยู่นะ ผล S นะครับทุกคน ผลมาลาคี โอเค จะเป็นยังไงทุกคน เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับผม เอ้ย ก่อนแรกเดี๋ยวเราจะฟาร์มเลเวล 120 ก่อนนะครับ โอเค skill ซันจิก็มาแล้วนะครับ ลืมไปผมมี skill ซันจิแล้วนะครับผมไปซื้อในเกาะไอ้เจ้าเกาะตัวตลกตัวนั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใช้ skill ซันจิเลยดีครับทุกคนจะเป็นยังไง โอเค skill ซันจิ skill ที่ 3 เตะรัวๆ แล้วก็ skill ท่าเตะเท่ๆ ท่าเตะหมุน แล้วก็เตะไกล เรียบร้อย เตะระยะไกล โอ้โห กระเด็นเลยนะครับผม นี่นะครับ โอ้โห เราต้องกดวิ่งก่อน มันจะได้เดินง่ายหน่อย โอเค โอเค โอ้โห เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ดีกว่า ผลไฟนะครับทุกคน มา skill ท่านี้เลย ที่อัพมาแล้ว แล้วก็ skill ลูกบอลไฟ โอ้โห กระเด็นเลยนะครับผม เนี่ย ปามันก่อน โอเค โอ้โห กระเด็นเลยทุกคน เอามันยังไม่ตายอีกนะครับผม เจอนี่หน่อย โอ้ไม่ตายอีก ต้องใช้เตะละ โอเค เรียบร้อย โอเค ทุกคน ตอนนี้เลเวลจะใกล้เริ่มเลเวล 131 แล้วนะฮะ ตอนนี้ รู้สึกว่าน่าจะใกล้แล้ว โอเค เก็บเงินก่อนนะครับผม โอ้ย เดี๋ยวผมไปเก็บชั้นบนด้วยนะฮะ ตอนนี้ แต่ว่าเงิน เฮ้ย มองไม่เห็นเลย โอเค นี่ครับเงิน โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บเป็นอย่างนี้เลย เอาบินไม่โดน เฮ้ย เก็บอย่างนี้ไปเลย นี่ โอ้โห เท่นะครับผม บินเก็บเงินได้นะทุกคน โอเค ตอนนี้ ผมว่าเงินน่าจะอยู่ด้านบนนะ โอเค เราเก็บด้านบนมา เรียบร้อย โอ้โห 800 นะฮะ 868 นะ โอ้โห ตอนนี้ โอเค อีกสมบัติหนึ่งเก็บเงินสมบัติไปเลย เอ้ย ได้แล้ว 780 โอ้โห โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราไปฟาร์มมาดีกว่านะ บอส เดี๋ยวค่อยจัดการแล้วกัน จัดการยากมาก บอสอะ บอสมันโหดมากจริง โอเค จัดการมัน ทุกคนลืมไปว่ามารินฟอร์ดเนี่ยจะมีหนวดขาวเกิดด้วยนะฮะ ก่อนเนี่ยนะครับผม น่าจะกดตรงไหนนะ เนี่ยจะเกิดตรงนี้แหละนะครับผม หนวดขาวเนี่ย โอเค แล้วก็เราจะใช้ท่าเตะ จริงๆอ่ะ skill อะไรนะ skill ซันจิเนี่ยมันสามารถใช้กับรวมผลไฟได้นะทุกคนใช่เพราะมันเหมาะการฟาร์มดีไง โอเคฟาร์มดีผลไฟอ่ะแต่ไม่เหมาะการ PVP สักเท่าไหร่แต่คิดว่าจะเปลี่ยนผลใหม่นะทุกคน ไม่รู้ว่าจะผลอะไรดีแหละเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันรอดูแล้วกันว่าจะเป็นผลอะไรเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกันนะโอเค เดี๋ยวเรามาฟาร์มดีกว่านะครับผมโอ้โหกระเด็นเลยนะครับผมโอเคเตะก่อน โอ้โห เตะไปไกลระยะไกลโอ้โห เนี่ย ต่อยเลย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  แล้วก็ กระทืบโอ้โหแล้วก็ เอาทีนึง แล้วก็ใช้ท่านี้ โอ๊ยโดนไม่โดน โอ้โหเรียบร้อยอะทุกคนหุยแม่งแรงว่ะนะ เฮ้ยไม่ธรรมดา โอ้โห มันจะแรงไปถึงไหนโอ้โหโคตรจะแรงนะตอนเนี้ยคือเลเวลเราอ่อนมากเลยทุกคนพวกนี้ตอนเมื่อกี้ผมจะรอฟาร์มไปแบบต่อไปเรื่อยนะครับผมเมื่อกี้ โอเค ปึ๊บโอ้โห ปึ๊บโอ้โห โอเค โอ้โห โอ้ยโอ้โห อุ้ยจะตายไหมเนี่ยเอาอีกรอบหนึ่ง กระทืบ โอ้โห เตะก่อนรัวๆเอ้ย เฮ้ยตอนนี้เราเลเวล131แล้วทุกคนโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมรู้สึกว่าเราก็จะได้เงินคือลืมไปทุกคนตอนเนี้ยผมได้เงินประมาณสัก300,000นะทุกคนเนี่ย322,988นะทุกคนตอนเนี้ยเพราะผมเอาเงินเนี่ยไปสุ่มผลให้ผู้เล่นคนอื่นไงทุกคนเพราะว่าผมมีเงินเยอะเป็นแสนๆหนึ่งผมก็สุ่มได้แค่ผมก็ต้องสุ่มแค่ครั้งเดียวนะทุกคนเพราะเงินผมไม่เหลือแล้วนะครับผม ผมก็ไปแจกผลเนี่ยแหละ <laughs> สุ่มแล้วก็ไปแจกผลนี่แหละแบบว่าถ้าเจอผลเกิดผมก็จะเก็บมาได้นั่นแหละเก็บมากินแหละหรือว่าจะเก็บไปแจกดีก็ได้นะครับผมโอเค เอ้ยเดี๋ยวเรามาฟาร์มต่อดีกว่านะครับผม โอเค เฮ้ย โอ้โหกระเด็นมาสิครับ จะไหวไหมโอ้โหตัว นี่แล้วทุกคนรู้ไหมว่าผมได้อาวุธอะไรมากระจอกกระจอกนึงมันคืออาวุธแบบจะพูดยังไงผมพูดไม่ได้แล้ว อาวุธแบบโคตรกระจอกมากทุกคนดูดิ โอ้โหโคตรกระจอกดูเสียงดิแล้วก็เป็นเสียงปืนด้วยนะฮะอันนี้เป็นเสียงระเบิดนะทุกคนแต่มันกระจอกอย่าไปใช้อาวุธนี้ว่ะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นปืนแล้วเพราะว่าอาวุธนี้มันกระจอกเกินไปนั่นเองผมรับไม่ได้ โอเค โอเค โอเคทีบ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 รัวๆทีบรัวๆทีบรัวๆโอเคเรียบร้อย แล้วก็ ถ้าปล่อย แล้วก็ปล่อยลูกบอลไฟ อู้เรียบร้อย โอเคโห โหแล้วก็ โอเค เดี๋ยวฟาร์มตัวนี้ตัวสุดท้ายก่อน โอ้โห ไม่ธรรมดาแฮะ คือผลไฟผมต้องเปลี่ยนแล้วแหละ โอ้โหตายเลยอ่ะ ตอนนี้โอ้โหเลเวลของเรา โอเคลืมไปลืมอัพ skill โอ้ลืมเลย โอเคตอนนี้ผมมาอัพ skill ก่อนโอ้โหโอเคอัพ อัพ อัพแล้ว อัพโอเค อัพแล้วโอเคเรียบร้อยอัพแล้ว โอ้ทุกคนรอให้มัน cooldown ก่อนนี่ เดี๋ยวเราจะไปก่อเล็กกันนะทุกคนตอนนี้ โอ้มันอยู่ไกลนู่นเลยนะฮะผลไฟก็แบบบินช้ามากอะถ้าเป็นผลแสงคือมันจะบินไวอะทุกคนแต่ตอนนี้ผมอยากจะเปลี่ยนผลแสงแล้วแหละรอติดตามผลใหม่แล้วกันนะทุกคนที่ผมอยากจะใช้ผลแสงอะ รอติดตามแล้วกันนะ ตอนนี้เดี๋ยวขอไปฆ่าบอสจริงๆบอสมันอยู่ในเกาะนี้นะเกาะเล็กๆอ่ะไม่เห็นมีลูกน้องมาเลย เกาะนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรนะแต่มันมีสมบัติอยู่ด้วยโอเคสมบัติสีฟ้ามันได้เยอะไงทุกคน นะนี่ไง บอส โอ้โห จะฆ่าบอสดีไหมเนี่ย จัดการเลยไหมทุกคน จัดการเลยดีกว่า โอ้โหจัดการเลยดีกว่าไหม ดูไม่ได้แล้ว โอ้โหเอ้ยเกือบไปกี้มันฟันเรา โอ้ยเดินสิเอ้ยโอ้ยจะตายแล้วทุกคนโอ้โหเลือดลดโคตรไว โอ้โหปล่อยไฟก่อน โห เลือดลดเลือดลดว่ะเลือดลด โอ้โห เร็ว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  cooldown เร็ว cooldown เร็วโอ้ย โอเค แล้วก็ โอเคทีนี้ปล่อยลูกบอลไฟ โอ้ยมันกระเด็นมาแล้วปุ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค ปล่อยขึ้น โอเค โอเคบอสนี่มันกำลังจะตายแล้วบอสเลเวล120นะอุ้ยมันกำลังจะตายแล้วทุกคน มันตายแล้วเรียบร้อยโอ้โหตอนนี้เราสามารถได้ปราบบอสตัวนี้ได้แล้วโอเค ทุกคนผมว่านะ เดี๋ยวผมจะบินไปฟาร์มต่อที่อื่นไหม หรือว่าจะจบแค่นี้ เอาว่าเดี๋ยวค่อยจบแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะฟาร์มต่อไปเรื่อยๆให้เสร็จๆไวๆนะทุกคนโอเคนะช่วงนี้อาจจะไม่ว่างหน่อย โอ้โหเราต้องกลับไปเกาะมารินฟอร์ดนะครับผม แต่ผมอยากจะปราบบอสมารินฟอร์ดมากเลยอะที่เห็นบอสเนี่ยมันอยู่ที่130ไงก็เลยอยากจะปราบมันเฉยๆนะทุกคนโอเค ตอนนี้เลือดเราที่490แล้วนะครับผมโอ้โหไปไกลนะเนี่ยเราคือเลเวล100แล้วด้วยนะมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง โอเค เรามาเก็บเงินดีกว่าปึ๊บ แต่จริงเงินมันจะเกิดนะทุกคนเงินสมบัติเนี่ย ตรงนี้เกิดแล้วไปเก็บเงินดีกว่า อาจุป๊อปโอ้ เก็บแล้วโอ้โหบินเก็บได้ด้วย นะครับผม โอเค มาแล้ว เงินเกิดไหมเงินเกิดเอ้ยบินติดปลั๊กเอาบินยังไงอ่ะโอเค บินตรงนี้ก่อน โอเคโอ้โหสาจะบินมาเกะโอ้ย โอ้ บินก่อนโอเคใช้เดินดีกว่าปึ๊บโอ้ เอาแหละเราเก็บเงินแล้วตอนนี้ผมจะเก็บเงินไปสุ่มผลปีศาจนะทุกคนเอาเป็นว่านะครับจบคลิปนี้เท่านี้แหละนะครับผมโอเคนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วบ๊ายบาย